สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันก่อนเลยในครั้งที่ผ่านมา teacher ทบทวนในเรื่องของการ หดและขยายตัวของสารนะ ซึ่งให้แบบฝึกหัดที่ห้าไป มามาหนึ่งทับสี่มาเลย เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้ใครจะตอบข้อไหนบอก teacher เลย ข้อที่หนึ่งใครจะอาสาตอบ เลขที่อะไรบอกได้เลย
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าดีมากข้อสอง
สิบเก้า
สามสิบสี่ค่ะ
ให้อินก็ได้ให้อินก็ได้
สามสิบสี่ ข้อสาม เอ๊ะเออถูกแล้วข้อสาม กล้องก็สั่น ข้อสามใครตอบมีไหม ข้อสี่มีมีไหมคะ ข้อห้า ที่เหลือ teacher สุ่มเลขที่นะคะมีเลขที่สอง เลขที่สี่ ซึ่งนักเรียนเขียนในเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ แล้วใช่ไหม ทำเรียบร้อยแล้วใช่
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ไหมคะ เออดีมากมาตรวจสอบคำตอบที่ถูกต้องกันข้อที่หนึ่งนะคะบอกว่าแผ่นเหล็กเมื่อได้รับความร้อนจะ
ขยายตัว
ถูกต้อง และเมื่อปล่อยทิ้งไว้ให้อุณหภูมิเย็นลงจะ
หดตัวค่ะ
ดีมาก ส่วนแผ่นโลหะคู่หนึ่งทำด้วยทองแดงและเหล็กด้วยทองแดงมี ค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวมากกว่าเหล็กสัมประสิทธิ์การขยายตัวคือความสามารถในการขยายตัวเพราะฉะนั้นแปลว่าทองแดงเนี่ยสามารถขยายตัวได้มากกว่าเหล็ก เนาะ โดยทองแดงมีค่าสัมประสิทธิ์ของการขยายตัวมากกว่าเหล็กถ้าเราให้ความร้อนแก่แผ่นโลหะคู่นี้จะ หดหรือขยายถ้าให้ความร้อน เลขที่สอง
ขยายครับ
ขยายเท่ากันไหม เท่ากันไหมครับ เท่ากันไหมนักเรียน อ่ะคนอื่น
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าหายไปแล้วหายไปในระบบแล้ว ไม่เท่ากัน เนื่องจาก เลขที่สี่
ทองแดง
เออเพราะว่าค่าสัมประสิทธิ์มันมากกว่าถูกไหม
ครับ
ทองแดงขยายตัว ได้มากกว่าเลขที่หก
เหล็กครับ
เหล็ก
เหล็ก
อ่ะมาต่อกัน ตรงนี้มีใครงงไหมนักเรียน แผ่นเหล็กเมื่อได้รับความร้อนจะเกิดการขยายตัว เมื่อปล่อยทิ้งไว้ให้อุณหภูมิมันเย็นลง มันจะเกิดการหดตัว ทีนี้ส่วนถ้าเกิดเอาโลหะคู่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือทองแดงกับเหล็ก โดยทองแดงเนี่ยมีค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวมากกว่าเหล็ก ถ้าเราให้ความร้อนแก่โลหะคู่นี้ โลหะคู่นี้มันจะขยายตัวไม่เท่ากันนะ โลหะ จะขยายตัวไม่เท่ากัน เนื่องจากทองแดงจะขยายได้มากกว่าเหล็ก ต่อไปมาดูที่ หนึ่งจุดสอง ความร้อนกับการเปลี่ยนสถานะ ความร้อนมีผลทำให้ให้สสารเปลี่ยนสถานะ ซึ่งสถานะของสสารมีเพียงสามสถานะคือ
ของแข็ง ของเหลว แก๊สค่ะ
ถูกต้อง เลขที่เจ็ด จุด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 คือการที่ของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวเราเรียกว่าอะไร
การหลอมเหลวครับ
ถูกต้อง เลขที่แปด ตอบ
การกลายการกลายเป็นไอครับ
ถูกต้อง การที่การกลายเป็นไอคือการที่ของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการระเหยก็ได้ เลขที่สิบเอ็ด ตอบ การ
ควบแน่น
เออ ถูกต้อง การควบแน่น ต่อไป เลขที่ยี่สิบแปด การที่ของเหลวแข็งตัวเป็นของแข็ง
การแข็งตัว
ถูกต้องค่ะ โดยขณะที่สสารเปลี่ยนสถานะจะมีอุณหภูมิคงที่ และเราเรียกความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะนี้ว่า ยี่สิบเอ็ด
ความร้อนแฝงปะเชอ
ถูกต้องค่ะ ความร้อนแฝงจำเพาะนั่นเอง เวลานักเรียนตอบนักเรียนไม่ต้องเขียนเลขที่นะ บางคนก็เขียนเลขที่ยี่สิบเก้าขยายตัวไม่ต้องนะเขียนแค่ คำตอบที่ถูกต้อง ลงไป เช็คความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะ ที่ฉันจะมาต่อในเรื่องของการคำนวณอีกสักหนึ่งข้อเป็นโจทย์เป็นโจทย์เพิ่มเติมให้กับพวกเรา เริ่มเลย ตัวอย่างการคำนวณอีกหนึ่งข้อนะคะละลายน้ำแข็ง ละลายน้ำแข็งยี่สิบกรัมที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียส ในน้ำอุณหภูมิหกสิบองศาเซลเซียส อุณหภูมิผสมสี่สิบองศาเซลเซียส จงหาจงหาว่าน้ำที่อุณหภูมิหกสิบองศาเซลเซียส มีมวลเท่าใดกำหนดความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำเท่ากับแปดสิบนั่นก็คือตัว L นั่นแหละค่ะ L ของการหลอมเหลวของน้ำเท่ากับแปดสิบ และความร้อน ความร้อนจำเพาะของน้ำหรือความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ หนึ่งแคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส อันดับแรกที่เชื่อให้นักเรียนวาดภาพก่อนเลย น้ำแข็ง น้ำแข็งยี่สิบกรัม ยี่สิบกรัม ศูนย์องศาเซลเซียส มาผสมกับน้ำ อุณหภูมิหกสิบองศาเซลเซียสมวลไม่ทราบเขาไม่ได้ให้มาเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะ รู้นะคะเห็นไหม มวลไม่ทราบเป็นสิ่งที่ต้องการจะหา จากนั้นเมื่อเรานำมาผสมกันเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าได้น้ำอุณหภูมิผสมอยู่ที่ สี่สิบองศาเซลเซียส ถามว่ามวลของน้ำอุณหภูมิหกสิบองศาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ต้องดูก่อนว่า มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่ใช่น้ำร้อนกับน้ำเย็นมาผสมกันแล้วตอนนี้เป็นน้ำแข็งกับน้ำมาผสมกันเพราะฉะนั้นน้ำแข็งศูนย์องศาเมื่อผสมแล้วได้น้ำสี่สิบองศาก่อนที่มันจะเป็นน้ำสี่สิบองศามันต้องผ่านการเป็นอะไรมาก่อนนักเรียน ใครตอบพี่เชื่อได้บ้าง ก่อนที่จะเป็นน้ำแข็งศูนย์องศาเซลเซียส มันจะต้องละลายกลายเป็นน้ำที่
ศูนย์องศา
ถูกต้องอ่ะกลับไปดูแผนภาพ อย่าลืมแผนภาพเด็ดขาดตรงนี้ หลอกหลอนเราอีกแล้วมาอีกแล้วนะจ๊ะแผนภาพ นี่ น้ำแข็งศูนย์องศาเซลเซียสคืออยู่ตรงนี้ ทีนี้ผสมแล้ว ผสมแล้วปรากฏว่าได้น้ำอุณหภูมิผสมสี่สิบองศาเซลเซียสคืออยู่ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นการที่มันมาเป็นน้ำสี่สิบองศาเซลเซียสนั้นมันจะต้องผ่านการเป็นน้ำที่ศูนย์องศาก่อน แล้วค่อย เปลี่ยนมาเป็นน้ำที่ศูนย์องศาก่อนแล้วค่อยมาเป็นน้ำที่สี่สิบองศา ผ่านอยู่สองช่วงด้วยกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหาปริมาณความร้อนสองช่วง แล้วนำมาบวกกัน มาเขียนแผนภาพอีกหนึ่งรอบนะคะมันไม่เหมือนกับน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะน้ำร้อนกับน้ำเย็นมันเป็นยังไง อย่างโจทย์ที่เราทำกันไปใช่ไหมน้ำเย็นสิบองศาเซลเซียสผสมกับน้ำร้อนสี่สิบองศาเซลเซียส มันอยู่ในช่วงนี้ มันอยู่ในช่วงเดียว เราหาได้เลยนะคะ เราคิดคำนวณช่วงเดียวจบ นะคะเพราะว่าช่วงน้ำเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมันอยู่ในช่วงนี้ แต่น้ำแข็งมาเป็นน้ำเนี่ย น้ำแข็งศูนย์องศาเซลเซียสมาเป็นน้ำ มันต้องผ่านสองช่วงด้วยกันเพราะฉะนั้น มาเลย เขียนแผนภาพ น้ำศูนย์องศาเซลเซียส มวลเท่าเดิมนะเพราะน้ำแข็งก้อนเดียวกันมวลเท่าเดิม จากน้ำแข็งศูนย์องศาเซลเซียสจะต้องละลายกลายเป็นน้ำที่ศูนย์องศาเซลเซียสเสียก่อนหรือที่เชื่อจะเขียนเป็นน้ำเย็นก็ได้ แล้วค่อยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นน้ำอุณหภูมิผสมที่สี่สิบองศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นมันจะต้องผ่าน นะคะ เราต้องหาปริมาณความร้อนสองช่วง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนักเรียนมาดูฝั่งนี้ ฝั่งที่น้ำหกสิบองศาเซลเซียสกลายเป็นน้ำสี่สิบองศาเซลเซียสนั้นผ่านกี่ช่วงนักเรียน น้ำหกสิบองศาเซลเซียสเป็นน้ำสี่สิบองศาเซลเซียสดู ผ่านอยู่กี่ช่วง ตอบ teacher หน่อยเร็ว ใครก็ได้ลูก
สองช่วง สองช่วง
ช่วง ช่วงเดีย
หนึ่งช่วง
ว เออนี่ไง
เดียว
ช่วงน้ำศูนย์องศาเริ่มเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเรื่อยๆใช่ไหม กลายเป็นน้ำหนึ่งร้อยองศา ตรงเนี้ย เนี่ยสี่สิบกับหกสิบมันอยู่ในระหว่างนี้ มันอยู่ระหว่างตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ผ่านแค่หนึ่งช่วงนะคะ นักเรียนก็สามารถหาได้เลย นี่มาดูต่อ มาดูต่อตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นน้ำหกสิบองศาเปลี่ยนเป็นเป็นน้ำสี่สิบองศานั้นมันมีการลดอุณหภูมิหรือเพิ่มอุณหภูมินักเรียน มีการลดหรือเพิ่ม
ลด
ลดอุณหภูมิเป็นการสูญเสียปริมาณหรือได้รับปริมาณความร้อน
ลดอุณหภูมิ สูญเสียปริมาณความร้อน
สูญเสีย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ศูนย์
ปริมาณความ
สูญเสีย
เสีย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนักเรียนดูน้ำแข็งศูนย์องศาเปลี่ยนไปเป็นน้ำที่สี่สิบองศา
เสีย
อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง
เพิ่มขึ้นค่ะ
เออ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นมันได้รับความร้อนหรือสูญเสียความร้อนนักเรียน
ได้รับความร้อน
ได้ ได้รับ
เออมันได้
ค่ะ
ความร้อน
รับความร้อน มันได้รับความร้อนเพราะฉะนั้น
เพราะว่าเราว่าหกสิบสี่สิบ
เออ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของการได้รับปริมาณความร้อนใช่ไหม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งมีการสูญเสียปริมาณความร้อน ทีนี้ฝั่งได้รับมันไม่ได้มีแค่ช่วงเดียวอีกต่อไป ฝั่งได้รับ Q ได้รับ จะต้องหาจาก Q ทั้งสองช่วงมาบวกกันนะคะ teacher จะแทนเป็นสัญลักษณ์เป็นเลขละกัน ง่ายที่สุด คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม นักเรียนมามาดูแต่ละช่วงนะคะว่าต้องใช้สูตรไหน สูตรปริมาณความร้อนมีอยู่สองสูตรด้วยกัน Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช้สูตรนี้ก็ต่อเมื่อ มีการเปลี่ยนสถานะแต่อุณหภูมิคงที่ ส่วนอีกสูตรหนึ่ง Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T สูตรนี้ใช้ก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะ แต่สถานะไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นในช่วงแรกนักเรียนมาดู ในช่วงที่หนึ่งเนี่ย คิว หนึ่ง เนี่ยจะหาได้จากอะไร สูตรไหน เอ็ม แอล หรือ เอ็ม ซี delta T
เอ็ม แอล
ถูกต้อง เพราะว่าน้ำแข็งเปลี่ยนไปเป็นน้ำของแข็งเปลี่ยนสถานะไปเป็นของเหลว แต่อุณหภูมิศูนย์องศาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล ที่เชื่อจะแทนเป็น เอ็ม หนึ่ง แอล หนึ่ง ละกัน ต่อไป ต่อไปช่วงนี้ ช่วงที่น้ำเย็นศูนย์องศาเซลเซียสเปลี่ยนไปเป็นน้ำที่อุณหภูมิสี่สิบองศาเซลเซียสต้องใช้สูตรอะไร
เอ็ม ซี เดลต้า ที
ถูกต้องค่ะ M C delta T เพราะน้ำเปลี่ยนไปเป็นน้ำก็ ก็คือสถานะเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนคืออุณหภูมินะคะ ต่อไปมาดูอีกช่วงหนึ่งฝั่งหนึ่งฝั่งที่สูญเสีย น้ำหกสิบองศาเปลี่ยนเป็นน้ำสี่สิบองศาต้องใช้สูตรอะไร
เอ็ม ซี
เอ็ม ซี เดลต้า ที
ถูกต้อง เอ็ม ซี delta T จบเขียนแผนภาพแบบนี้ถ้า teacher ถึงได้เน้นย้ำให้นักเรียนพยายามเขียนแผนภาพเวลามาเจอโจทย์ที่มันซับซ้อนขึ้นมานักเรียนจะสามารถทำได้ถูกต้องแล้วก็แทนค่าไม่ผิดด้วยนะ วิธีทำ Q สูญเสีย เท่ากับ Q ได้รับ Q สูญเสียฝั่งนี้ก็คือ คิว สาม เห็นไหม ก็คือ คิว สาม เพราะฉะนั้น teacher ก็จะเขียนเป็น คิว สาม เท่ากับ ส่วน Q ได้รับคืออะไรนักเรียน
คิว สองค่ะ
คิว สอง กับ คิว
หนึ่ง
หนึ่งเราจะนำมาบวกกันนะคะ
กับ คิวหนึ่ง
จะเป็นปริมาณความร้อนที่ได้รับทั้งหมด เพราะฉะนั้นของฝั่งที่ได้รับความร้อนนะคะ ก็จะมี คิว หนึ่ง บวกกับ คิว สอง จากนั้นนักเรียนก็แทนแทนสูตรลงไปเลยในอีกบรรทัดหนึ่ง คิว สาม หาได้จาก เอ็ม สาม ซี สาม เดลต้า ที สาม เท่ากับ ปริมาณความร้อนหนึ่งคือ เอ็ม หนึ่ง แอล หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง ซีสอง
ซีสอง เดลต้าทีสอง
เดลต้าทีสอง ถูกต้องค่ะ ตรงนี้มีใครงงไหมมวล มวลของ คิว สาม ตรงนี้เราทราบไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบและมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการอยากจะรู้ถูกไหม เราก็ติดเป็นตัวแปรเอาไว้ก่อนเป็น เอ็ม สาม คูณด้วย C คือ ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ ตอบด้วยค่ะ ตอบด้วย ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ จบ
หนึ่งค่ะ
อ่า หนึ่ง คูณด้วยเดลต้า ที สาม เดลต้า ที สาม นักเรียนดู ช่วงนี้ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ teacher ก็จะเอา หกสิบ มาลบกับ สี่สิบ นะคะ ได้เป็น หกสิบ ลบ สี่สิบ เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง คือเท่าไหร่คะ เอ็ม หนึ่ง ต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ช่วงนี้ มวลหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ มวลของน้ำแข็ง
ยี่สิบ
เออ นี่ไง ยี่สิบ นักเรียนก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ ยี่สิบ คูณ L L ในช่วงนี้ต้องใช้ L ของการหลอมเหลว หรือ L ของการกลายเป็น ไอ
หลอมเหลว
หลอมเหลวค่ะ
หลอมเหลวเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่แปดสิบ
แปดสิบ
นี่ไง คูณด้วย แปดสิบ อ่า จบ บวกกับ เอ็ม สอง เอ็ม สอง มวลก็ยังคงเป็น ยี่สิบ คูณด้วย C คือหนึ่ง อ่า teacher ขอขยับแป๊บนึง คูณด้วยเดลต้า T ของช่วงที่สอง คิว สอง อยู่ตรงนี้ เปลี่ยนไปเท่าไหร่จากน้ำศูนย์องศาเซลเซียส เปลี่ยนไปเป็นน้ำสี่สิบองศาเซลเซียส teacher ก็จะเอา สี่สิบ ลบกับ ศูนย์
ศูนย์
ถูกต้องค่ะ จะได้เป็น สี่สิบ ลบกับ ศูนย์ แบบนี้ จากนั้นจัดการคูณให้ teacher หน่อย ฝั่งทางซ้ายมือได้เท่าไหร่ หกสิบ ลบ สี่สิบ ได้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ คูณ หนึ่งได้ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ คูณ เอ็ม สาม ก็ได้ ยี่สิบ เอ็ม สาม
สาม
เท่ากับ ยี่สิบ คูณ แปดสิบ ได้ ได้เท่าไหร่คะ
อืม
ยี่สิบ คูณแปด
หนึ่งพันหกร้อยค่ะ
ถูกต้อง หนึ่งพันหกร้อย บวกด้วย ยี่สิบ คูณ หนึ่ง ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ สี่สิบ ได้
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อย บวกกันแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย
สองพันสี่
ถูกถูกต้องค่ะ นี่ต่อไป ย้ายยี่สิบจากคูณอยู่ย้ายข้างมาเป็น
หาร
หาร
หารหก
หารยี่สิบได้เท่าไหร่คะศูนย์ตัดศูนย์สองร้อยสี่สิบหารด้วยสองได้
หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
ถูกต้อง
เอ้ย
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม ประมาณนี้นะจ๊ะใครจะแคปหน้าจอไว้แคปได้นะ ตัวหนังสือมันก็จะไม่เท่ากันหน่อย เรียบร้อย เพราะฉะนั้นที่จะฝากแบบฝึกหัดหนึ่งข้อ ตรงนี้ ให้เรียนทำ ทำใส่ในกระดาษ เอ สี่ นะคะ ต่อจากแบบฝึกหัดที่ห้าได้เลย วันนี้ที่เชอร์สั่งแค่ข้อเดียว